ผมเคยไปค้าแข้งที่อังกฤษ7 ปีครับ
คุณไปค้าแข้งที่อังกฤษ7 ปี ไปเตะบอลเหรอครับ
ขี่สำล้อครับ
เขากลับมาแล้วกับตำนานที่มีชื่อว่าเท่งเถิดเทิง ตัวเดียวเสียวทั้งลีก
6 โมงเช้าผมต้องตื่นแล้วครับผม
ไปรับใครครับ
รับลูนี่ครับ
ตามที่โรมาโน่รายงาน Here we go เท่งเถิดเทิง มันเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ดีลที่แพงที่สุดในโลก นี่คือนักเตะใหม่ของคลาสวอต้า FC Mobile เท่งเถิดเทิง จากตำนานโค้ชที่แก้เกมได้ทุกรูปแบบ
หลอกให้กองหลังมันไขว้เขว ว่าทำไมศูนย์หน้าถึงมันมายืน
สู่นักกีฬายิงปืนโอลิมปิกเหรียญทอง นักร้องที่ยิ่งใหญ่ออกซิงเกิล
ไปตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
เป็นอาจารย์คงผู้มีวิชาอาคม สู่นักแสดงตลกร้อยล้าน
เอะอะอะไรก็หงแดงหงแดง ทำไมโยมไม่คิดถึงอาร์เซนอล
กลับมาอีกครั้งในบทบาทนักเตะลีลาพริ้วไหวด้วยลูกยิง signature ที่เฉียบคมยังไม่มี
แมตช์ชิงครับผมชิงถ้วยแล้วผมฟรีคิกผมก็ยิงเข้าโกเลย
โอ้โห
แล้วผมก็ดีใจมากไง
ดีใจไปเฮ
ผมก็วิ่งวิ่งแล้วก็สไลด์
ป๊าบ
เอาหน้าอกลื่นกับพื้นหญ้าไงโดนไม้ลูกชิ้นเสียบนี่
ลูก set play ใช้กระจกส่องกลับหลังหลอกคู่แข่งหัวทิ่มมาแล้ว นักเตะที่เป็นตำนานเรื่องเล่าประวัติต่างๆ เพียบ นักเตะแข้งทอง เท่งเถิดเทิง
เอ็กซเรย์แล้วก็ไม้ลูกชิ้นมันยาวไปทิ่มปอดผมระบบการหายใจก็เลยลดน้อยลงผมก็เลยแขวนสตั๊ดวันที่2ผมก็เสียใจมากเลย
โอ้ทำไมอะครับ
สตั๊ดหายครับผม
อยากรู้ทุกประเด็นฟุตบอลกดติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้า